สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของ ลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ รูเบน อโมริม กู้แมนยูไม่ไหว กูรูชี้ปัญหาที่แท้จริง แถมพาดพิงกัปตัน โดยข่าวนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ติดต่อไปหาสปอร์ติ้งลิสบอนเพื่อทาบทามอโมริมมาคุมทีมแทนเอริกเทนฮาก โดยทีมจากพรีเมียร์ลีกยินดีจ่ายค่าฉีกสัญญา สิบ ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ สามร้อยหกสิบ ล้านบาทครับ แต่การเจรจายังไม่ลุล่วง รายงานข่าวระบุว่าสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับมีเงื่อนไขไม่ปล่อยโค้ชออกจากทีมแบบปุ๊บปั๊บ โดยอโมริมเนี่ยจะต้องประกาศอำลาล่วงหน้าก่อนเพื่อให้เวลาสโมสรเตรียมตัวรับสถานการณ์ ขณะที่ข่าวลืออีกกระแสเผยว่าผีแดงเนี่ยยังต้องเจรจาเงินชดเชยต่อการพาทีมสตาฟโค้ชวัย สามสิบเก้า ปีให้ย้ายมาร่วมงานด้วยกันที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับ และที่สำคัญนะครับอโมริมเนี่ยระบุเองเลยนะครับว่าเขายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะรับงานคุมทีมผีแดงหรือไม่ แม้จะมีข้อเสนอยื่นเข้ามาหาต่อกรณีดังกล่าวนะครับโปรติสนะครับซึ่งเคยค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกกับอาร์เซนอลและเชลซีชี้ว่ากุนซือของโปรตุเกสนะครับไม่อาจพายูไนเต็ดพลิกฟื้นจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ได้ รวมทั้งยอดผู้จัดการทีมรายอื่นๆเช่นกันยูไนเต็ดสามารถเซ็นสัญญากับผู้จัดการทีมคนไหนก็ได้ แต่มันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากสภาพทีมของพวกเขาเปิดดีเอ่ยเมื่อ สามสิบ ตุลาคม มันกินเวลาหลายปีแล้วที่พวกเขาซื้อนักเตะผิดๆเข้ามา พวกเขาเน้นซื้อนักเตะชื่อดังโปรไฟล์สวยแทนที่จะเป็นนักเตะที่พวกเขาจำเป็นที่ต้องซื้อ ลองดูเจอร์เก้นคล็อปกับเป๊ปกวาร์ดิโอลาสิ พวกเขาเซ็นสัญญากับนักเตะที่พวกเขาจำเป็นต้องมีในทีมเพื่อการต่อสู้ไม่ใช่นักเตะ big name ยกตัวอย่างเช่นบรูโน่ เฟร์นันเดสเขาน่าทึ่งมากตอนที่เซ็นสัญญาเข้ามาใหม่ๆ แต่เขาเองฟอร์มตกลงเรื่อยๆในแต่ละปีที่ผ่านไป ทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ คอมเมนต์พูดคุยมาได้ ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์ครับหากรับชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเรา ก่อนจากกันไปขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลครับ ดูบอลสดดูบอลฟรีตามกันมาได้ แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ